นี่นะการตกปลาทองนะสิ่งผมต้องทำก็คือมีนี่นะ book นะเอาเปอร์เซ็นต์ในการ craft นี่แล้วก็มีเบ็ด mega แล้วก็ตัวเส้มลาวาผสมกันมันจะได้เป็นโกไอตัวนี้ไอเบ็ดโกเนี่ยแหละเป็นตัวตกปลาโอเคไอสองชิ้นนี้น่าจะหาได้จากพ่อค้าล่อนเล่น่าจะมี
ความบวม
นี่ไง นี่ไงมีแล้วดวงก็มีเหมือนกันแต่ว่าจบ quest มาก็มาดูมันเรื่อยๆพ่อค้าเนี่ยมีขายแน่นอนเอาไปผสมนี่นะ quest ปลาทองโอเคเราจะใช้ตรงเนี้ยเราไม่สามารถตกตรงนี้ได้มันจะไม่หายมันจะไม่ขึ้นปลาทองแล้วก็อย่าไปกด O นะ O มันจะเอาแบบเบ็ดทั่วไปเป็นที่ Infinity นี่เราต้องกดสี่เหลี่ยมมันจะใช้เป็นเบ็ดทองเห็นไหมกดสี่เหลี่ยมใหม่ก็จะเป็นปลาทองเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว ไป
มันมี skill ตกปลาอยู่แต่ผมลืม
เอิร์ธ TTTHHH กล่าว อย่างงี้นี่เอง
คุณใช้เวลาในการตกปลาในประมาณ1 ชั่วโมงคุณก็สามารถตกได้ตัวนั่งตกกันอะชั่วโมงหนึ่งอะเออนั่นก็คือยังไงหนึ่งเกมพอดีอะ
โอเค6ตัวละ7ตัวละ8ตัวเรียบร้อยเสร็จแล้วภารกิจปลา8ตัวหรือถ้าเกิด
เอิร์ธ TTTHHH กล่าว ไม่น่าเสียเวลาชีวิตไป4
อ้าว
วันเลย
ไอ้ แมวก็เอาไปเลยแมวเอาถูกไปด้วยนะ
อะไรนะ
แมวมันขโมยปลามันขโมยปลาทองไปดีนะตีกลับมาได้
เอากลับมา เอามา
รีบก่อเกินไปแล้วก็ไม่ได้เดินไปด้วยเกือบไปละเกือบเสียหน้าไปแล้ว
แมวเฮีย